นี่เนาะโอ้ย จุบใส่ตำบักหุ่งมันสุดยอดเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้ขู่สู้คนนะครับ วันนี้พ่ออีกแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้มาบรรยากาศลมเย็นๆอีกพี่น้องนะครับลมแห้งๆนะครับพอดีมานั่งรีอยู่ข้างบ้านพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ใส่เสื้อมันคือแดงแจ๊ดเลยนะเสื้องามๆพี่น้องเสื้อมาจากกาญจนบุรีอ้าววันนี้ได้กุ้งแม่น้ำย่างกุ้งแม่น้ำพี่น้องอู้เหลืองแหมๆเลยเนาะพี่จะกินขนาดนี้ดูดู อุ้ย อุ้ยยังเนี่ยยังเนี่ย
<laughs> เขาปุ่นหยังวะ
ยังเนี่ยเส้นกระปุ่นหมดเลย
กระปุ่นหยังมายาวแต่บัด
เส้นกระปุ่นพี่น้องเหลืองแหมๆอยู่ว่าแต่ฟังนึงใหม่นี่พี่น้องเด้อ เพราะว่ายันเขากินทั้งอันนั้นมันอ้าวได้มาจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้กับส้มตำพี่น้องส้มตำมีขนมจีนน้ำเด้อเอาแม่กินเลยดีกว่าเนาะ
มามาพี่น้องมากินน้ำกัน
ที่เขาใหญ่
มามา
พลาดบ่ได้เลย
กับ แมนแมน มามาพี่น้อง
<laughs> อุ่นใจ
คุยน้ำกัน ซีมตำบักหุ่งแล้วก่อนเนาะ
กินเลย โอ้กุ้งหอมหอมเลยพี่น้องอันนี้ครั้งแรกเนาะได้กินกุ้ง เกินว่ากุ้งพาสูตรกุ้งพา
มามาพี่น้อง กินน้ำกันน้ำลายเฮียอดบ่ได้
<laughs> ใช่แล้ว โอ้ อะไรแม่
ของแซ่บคือใบอ่อนเลย
เฮ้ยเอาอีกแล้วของเสียคุณไปวัน
<laughs>
ใช่ ว่ากันไปเด้อ
บ่แม่นสุดยอดคือใบอ่อนในของแซ่บคือใบอ่อน <laughs> สุดยอดเอ้า สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
แม่ เอาเนื้อจ้ะเนื้อเลยเอา
บอกบ่ถูกขอโทษขออภัย
แซ่บของแท้เลยพี่น้องเอ้ย เด้อกุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
กระปุ่นก็ได้
มาโอ้ไข่มันเหลื่อมๆได้ไหม ไข่มันเหลื่อมๆ พันกินมีแต่กินแต่เนื้อมันเนาะแต่มันอยู่หัวมันพี่น้อง
แม่นกุ้งมันงามหลายเลยบ่สมควรเนาะพี่น้องเนาะ
ลองเอามาเบิ่งมาบ่ได้กิน ครั้งแรกถือว่าครั้งแรกแล้วกันเนาะมาผ่าท้องเนาะ นี่เนาะโอ้ย จุบใส่ตำบักหุ่งมันสุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดคือใบอ่อนขนาดพี่น้อง คักๆ อันนี้ที่บักใหญ่
โอ้นี่เนื้อมัน เนี่ย เนื้อมันว่า
จะอ่อน
จุบใส่ตำบักหุ่งแล้ว ที่เด็ดเลยว่ะกุ้งเนาะ กุ้งสดมันหวาน เท่าไหร่
อืมกุ้งคือหวานแต่ว่า
เนาะ
มันทั้งหวานทั้งหวาน
เขาไปย่างกันนั่น ย่างไม่ได้ย่างแบบ กินในตัวมันหลาย โอ้ยโอ้โหว่า หัวมันก็แซ่บหัวมันหลายๆเด้
อืมเป็นน้ำมันนะ นี่สิได้กินเบิดตัวแล้ว
นั่นอยู่จอกกันเลย โอ้ แนวกินแนวแซ่บอยู่ติว่านี่พี่น้องหัวมัน หัวกุ้ง
จิ้มซีฟู้ดบ่เอา
เออ ใหญ่ลัน เรื่องจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
ลมหนาวหลาย
ฝ้าวอะไร เรื่องมันจิ้มซีฟู้ด
มันเริ่มยังสั่งไว้หันบ่เอาครับ
ใหญ่ขนาด
อยากแห้งหลายเลย
กินตำหุ่งกับแซ่บเลยพี่น้องนะ
นะกินกับตำบักหุ่งละ กุ้งก็เป็นสิ่งงาม
เห็นงามเลยไป
จนได้ตัดออก
เอา รูปเส้นกันพี่น้องเอ้ย เอา ใหญ่เลยปะ
ใช้ยุบมัน แผลออกแนวนี้
น่ะ กุ้งเนาะ เหลืองมันแหมเนาะ กินเนื้อหลายเนื้อมันเฮ็ดแบบนั้นก็แซ่บไปเนาะ
เออ
ผมว่าเฮ็ดแบบนี้แซ่บกว่า
แม่นอยู่มันย่าง
อย่างเป็นตัวอย่างเป็นตัวมันกินในแต่ตัวมันน่ะ หัวมันบ่ได้ค่อยได้กินกันอันนั้น มันแข็ง
มันอี หอม หอมครับ
เอาเนื้อมา
เอามือแล้วเนาะพี่น้องมันจะคัก บ่คักกะใจขึ้นบ่เอามือ
เริ่มจิ้มซีฟู้ดดีป่ะ
<laughs>
เจ้ายังมีหนังกระแสพวกเรา ยุบตำหงอ่ะสุดยอดแล้ว
จำผมก็น้อยเหรอ
ใส่เสื้อ นี่เนาะเสื้อกาญจนบุรีนะ <laughs> เสื้อบรรยากาศกาญจนบุรี
ไปเป็นเจ้าเผาน้ำเผามือนึงสิ
ซาวเผาบ่ ซาวเผาม่อนบ่
ชาวเผาชาวม่อน
บรรยากาศมันดีพี่น้อง มันบ่หนาวหลายเท่าทั้งบ้านเฮาเลย เนาะ บ้านเฮาโอ้ ไม่ไหว
มาฉีนโพดพี่บ่
เย็นเข่ากระดูกดำหมดแล้ว เนาะ ทั้งเขาเนี่ยเย็นเย็นอากาศดีดี หายใจโล่งอ่ะท่าน ดูไปหลายไหม เอาหลายเดี๋ยวกุ้งเด้อบ่เบิดเด้อหลายนะ
เฮีย กุ้งมันเป็นแนวนี้เนาะข้างในเนาะมันจะสีนวะ
หากกินแบบนี้มันจะได้แต่ซีน เนาะ
นั่น
ได้ซีนในมันกุ้งน้ำ หมองมันพี่น้อง หูแล้วไปเลย เอามาย่างให้แบบนี้ผ่าท้อง ดีกว่า บ่ได้กินยังเทื่อผ่าท้องไม่จะมากกับมายำโตเนาะ
อันนี้รสนั่นรสซีนเป็นชิ้นเป็นชิ้นคือซีนปลาเนาะ
สีมันหน่อย ขันยำเป็นโตพี่น้อง
ซีนปลา ต้องบ่
กินแบบนี้ใช่ก็เนาะเบิดเลยทั้งหัวเนาะ
ซีนมันอยู่ไหนผมเลย
ยังไง
ขอโทษต้องเข้าไป
มาตายบ่
รวมลำนะ เนี่ย
กุ้งโดดออกบ่ ยุบเต็มหัวสุดยอดนะแม่ เนี่ย
ปุ่นครับปุ่นครับ
ลองเสียมันอยู่หัวกุ้งเนี่ยเนาะ
แห้งดีก็จำแจ่วที่พูดทำเนี่ย
เนาะตำบักหุ่งนะบ่ <laughs> ใช่ แม่นบ่เนาะบ่ได้เอามานำทำท่าซื่อบ่เนาะ <laughs> ไม่ใช่
ก็ว่าอยู่แต่ว่า
มาเริ่มยังติ
มันก็แซ่บอีหลีอยู่นะ
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง สุดยอดดีว่ะ ไหนเนาะ
สุดยอดคือใบอ่อน แซ่บสุดยอดคือใบอ่อนเลยแซ่บ อยากกินเบิดกินอยู่หัวมัน
เอามือลุยมันลุยได้ไปหน่อยนะอย่าว่ากัน
จักสิจะได้กันบ่รู้เนาะ
ยุบมันละ
ดีกว่าเป็นโตสำเร็จหนึ่งสิ สิน
นะ
เป็นเกลือออกมาเลย
เอากุ้งมาผ่าน เด็ดกว่าเนาะ เด็ดกว่าอย่างเป็นตัวว่ะ มันเห็นเนื้อพร้อมนะ ตอนเดือหัวมันเหลือกัด เขาบริพามันกัดหัวแล้วมันตื่นเนาะมันใหญ่มันแทง อย่ามันจิ้มแขวจิ้มปาก
นั่นอยู่ อันผ้าได้เบิดเนาะ พี่ ผ้าได้เบิด
แซ่บนะเนาะ โอ้ยมันกินเก่งเนาะฮะ กินหลายอย่าง
แซ่บกว่าแซ่บกว่าย่าง แซ่บกว่าหนึ่ง
มันพาดิ เนี่ยมันพามันเนี่ยมันหอมหอมมันอย่างมันหอม อย่างว่ามันหอม
โอ้ว่ามันสิมันนั่นเนาะ
กุ้งมันหอม
มันนี่ มันขนาดพี่น้อง แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บคือใบอ่อนอยู่บ่
ได้ก่อน
แล้วจะจู่เขาไปใจหรอ นั่นแหละผม
โอเค
ดีครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไผสิกินก็กินแนวนี้เด้อบัด แล้วไปกินยากบ่โตมันบ่ได้
มันบ่กินบ่เบิดเห็นบ่ กินแบบนั้นมันเห็นเนาะมันพร้อม
นั่น กินเบิด
มันเห็นหัวมันพร้อมพี่น้อง
ดาบมันอยู่ข้างนอก
มันเยิ้มๆเลยแหละ แกได้เบิดเลย กินหอดใส่หมดแล้วป่ะ <laughs> เฮ้ย
นี่
กูเลือดพุ่ง
ครับ หอม ทั้งหอม ไปกินเบิด ไปกินเบิดกูบอนแล้วเลย
จะเหนื่อยไหม
ชื่อไว้บัดนี้ต้องเฮ็ดแนว
เนาะ
แซ่บมัน กินเบิดพร้อม
ใหญ่ สูตรนี้ถือใจยายหลานหน่อยพี่น้อง
ถือใจครับ
เบิดเลยผมเอาเบิดไหมอ่ะ เอาเบิดเลยอิ่มผมอิ่มอ่ะ
ไม่ตัวใหญ่ค่ะ
นี่
<laughs> ปลางางด้วย
กินหลายตัวใหญ่เนี่ยกินตัวใหญ่เนี่ย ปุ่นเบิดเลยนั่นตำหงแซ่บเลย แป้นความใหญ่เลยพี่น้องบ่งอนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยเนาะ
ไปชนมันหนังกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะมาหงคักครับ
เราไม่กินไม่ใหญ่เนี่ย เต็มที่นะ เด็ดเลยแบบนี้
คักขนาดเนาะ
ในใจขนาด ย่างกุ้งแม่น้ำมันเบิดนะ
เอามันเบิดก่อน
เอาเบิดเลยเนี่ย
หอมจ้ะ ข้าวปุ้น
นะ คุณคิดใหม่ในมือไม่ได้มั้ย
คิดอันนั้น ครับครับ ทำเบิดตัวนี้หมดเลย
ใหญ่
จะกินเบิดบอน
เอา บางหงกับบริเอาใช้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่แหละช่วงหลังหลังหงอะไร แต่ว่ากุ้งเอามาจากตลาดอยู่แล้วบางหงเนี่ยมาจากหลังๆเลยแหละ โอ้
ก็บ่เป็นบอนกินก็กินเขาจังซี่
อิ่มเลยน้ำใช่ไหม น้ำดื่มน้ำมาเลยหายพ่อป่ะเนี่ย ได้แล้ว เอาไม่ยังดอก
เกือบมันแคบเนาะ
เรือแขนใครอยู่บ่แขน โอ้คุณลุยคุณลุยอย่างไรเสียบบ่
ของแท้
ไอ้จูนะ
จะชูมาถีกมาให้นะเดี๋ยวมันนะ
ของแถม
นายพี่น้องเอ้ย ลุยลุย
เอาครับพี่น้องก็คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้ ย่างกุ้งพี่น้องสูตรพาเนาะย่างกุ้งแม่น้ำนะครับกับส้มตำ ขนมจีนโอ้แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อเป็น เมนูครั้งแรกนะครับที่เอากุ้งมาผ่าแล้วมาย่างหอมหอมมันติดเยิ้มเยิ้มด้วยไหมเนาะมันพร้อมแล้วกินได้เบิดพร้อมนะครับพี่น้องแล้วครับ
หอมพร้อม
คันเอากินเป็นโตมันสิบ่ค่อยเบิดเนาะ หัวลืมบ่ค่อยได้กินแต่ว่าอันนี้กินทั้งหัวมันพร้อมนะพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อเอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนะครับแต่ได้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ฮ่องป่งของยายหลอนได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับเด้อเอาแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่
ฝากพี่น้องก็คือ อ่ะรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ บ่ว่า พี่น้องบ่ว่าเจ้าของล่ะคือกันล่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้ยายหลอน Channel ได้ ต่อๆไปอีก กับพี่น้องล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้ก็ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ